Liyue は
สวัสดีครับ
あらゆる富が沈着する場所だ。
คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับ ก็คลิปนี้จะมา test นะครับ รีวิวเจ้าหอก สี่ ดาวอันใหม่นะครับ ก็คือ Lithic Spear นั่นเองเนาะมาดูกันนะครับ ก็ที่ผมเปิดได้มาเนี่ยคือเป็น ขัดเกลาห้านะครับ ก็คือเต็ม นะครับ เป็นขัดเกลาเต็มเนาะ เปิดหาตู้อาวุธแล้วมันไม่ได้ ห้า ดาวครับ ได้หอกอันนี้มาใช้แทนก็ ลองเอามา test ดู นะครับโดยตัวที่เราจะใช้ test เนี่ยแน่นอนนะครับว่าคือปู่จงของเรานั่นเองนะครับเนาะ Zhongli ทีนี้อ่าดูนิดนึงคือก่อนหน้านี้ถ้าผมต้องการ damage อ่ะผมจะใช้เจ้าหอก Battle Pass นะครับ <coughs> ก็ผมอัพมาเต็มแล้วอันนี้ขัดเกลาอยู่ที่ระดับสามนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะ test เรื่องของหอก Battle Pass กับหอกใหม่ นะครับว่า damage ของการใช้ ulti เนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนเนาะ Black Cliff ไม่ได้ทำนะครับตัวของ Black Cliff ผมไม่ได้อัพมาใช้เพราะว่าถ้าใช้ Black Cliff เนี่ยเรื่องของ Artifact มันต้องปรับแก้ Crit Rate มันไม่มีสองอันนี้มีข้อดีตรงที่มี Crit Rate มาให้นะครับเออเจ้าอันนี้มันก็มีมาให้หน่อยนึงทีนี้อยู่ที่ตัวละครแล้ว เออโดยความสามารถของ Lithic Spear เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับสำหรับทีมที่มีตัวละครที่มาจาก Liyue นะครับจะได้ อ่า เอฟเฟกต์ตามนี้นะครับก็คือจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตรา crit เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งตัวละคร สูงสุด สี่ ชั้นนะครับคือ stack ทับซ้อนได้ถึง สี่ ชั้นหมายความว่าทีมเราทั้ง สี่ ตัวเนี่ยถ้ามาจาก Liyue หมดอันนี้จะได้เอฟเฟกต์สูงที่สุดนั่นเอง นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ บี พี ก่อนดีกว่าเนาะดู บี พี ก่อนเพราะมันเสถียรมันไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ผมผมขัดสามก็โจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ตัวเดียวเนี่ยได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ที่ Battle Pass ก่อนเนาะโดยสถานะตอนนี้ดูโดยรวมกันนิดนึงครับก็มีเลือดอยู่ สองหมื่นสี่พัน นะครับพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับอัตราคริห้าสิบแปดนะครับความแรงคริหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ Artifact Set ที่ผมใช้จะเป็น เทต้าสองแล้วก็ Noblesse สองนะครับก็คือความเสียหายหินแล้วก็ความเสียหายท่าไม้ตาย นะครับออฟลองไม่ได้ดีอะไรนะครับดูจาก stat โดยรวมเมื่อกี้นี้เอาแล้วกันเนาะอาจจะให้ดูเรียงชิ้นนิดนึงก็ได้อะ ทีนี้เลือดประมาณนี้นะครับขนนกประมาณนี้ แล้วก็นาฬิกาผมใช้โจมตีนะครับอันนี้หานาฬิกาเลือดไปได้แต่ออฟลองก็แอบได้เลือดมาเยอะก็เลยเอามาใช้ถูๆไถๆไปก่อน สำหรับตัวละครของผมเนี่ยถ้าต้องการ damage ผมจะใช้ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ถ้วยความเสียหายหินนะครับแล้วก็สุดท้ายที่หน้ากากความแรง crit ตรงนี้ถ้าใช้เจ้าหอก Black Cliff อ่ะคือน่าจะต้องไปใส่ crit rate ครับเพราะว่าอัตรา crit โดยรวมของผมมันมีน้อยนะครับ จาก artifact ชิ้นอื่นเนี่ยมันมีไม่เยอะเนาะประมาณนี้นะครับอ่านิดนึงความเสียหายหินอยู่ที่ เก้าสิบอ่านะครับประมาณนี้นะทั้งหมด อันนี้หอก บี พี เนาะ ไป ดูกัน โดยทีมที่ใช้นะครับจะใช้หินสอง ผมจะใช้ทีมหินสองตัวนะครับ แล้วก็อีกสองตัวเนี่ยก็คือจะมีกันยูมีเคอร์ชิง อันนี้คือทำเป็นทีม ของตัวละครที่มาจาก Liyue สี่ตัวไปเลยนะครับ ให้ดูกันไปเลย โดยหนิงกวงไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ติดหนังสือ buff damage มานิดนึงอ่าหนังสือมังกรสามดาวอันนี้ นะครับ ใช้นี้เพิ่มลูกเล่นนิดนึงครับ หลักๆก็คือเอามาเก็บเกรดให้ จริงๆหนิงกวงถ้าปลดเจ็ดสิบเนี่ย เราวิ่งผ่านตัวผ้าม่านหรือว่าตัวไอ Jade Screen เนี่ย จะได้ความเสียหายหินเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่ได้ปั้นนะครับ ตรงนี้ตัดทิ้งไปเนาะ ผมยังไม่ได้ปั้นนะครับ เออ artifact ไม่มีล้นๆมาเลย นะครับ ห้อยมาให้รู้ว่าเป็นตัวหินแล้วก็ใช้เก็บเกรด ulti แหละ มันเก็บได้ดีกว่าอาเปโดนิดนึงครับ มาดูกัน ก็ผมจะ test กับ Rune Guard นะครับ ที่ผมจะใช้ test ก็คือตัวนี้ <coughs> ใครที่ติดตาม live stream เป็นประจำตัวนี้ก็คือเราจะเรียกมันว่า Rune Guard เพื่อนรักนะครับ ผมจะเลี้ยงเอาไว้ตลอดจะไม่ฆ่ามันให้ตายนะครับ เอาไว้ test damage นะครับปุ๊บ มาดูกันทีนี้ก็มาดูกันว่าจะติด cri เมื่อไหร่เนาะปุ๊บ ก็เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการใส่เกราะก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะใช้หนิงกวงนะครับ เพื่อที่เพิ่ม damage แล้วกันนะ เพิ่ม damage ด้วยหนังสือหนิงกวงนิดนึงแล้วกันนะครับ ปั๊บ อ่าแล้วก็เอาเลย อ่า แปดหมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้ สำหรับใช้ออก บี พี เนาะได้ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวผมเก็บเกรด ulti มา
取るに足らないわ。
ปึ๊บเต็ม โอเค <coughs> อ่ะตอนนี้เราไม่มี buff อาหารนะครับ ใช้แค่ buff สั่นพ้องหินสองอย่างเดียว แล้วก็หนังสือมังกรสามดาวเนาะ นะครับ stat recap อีกทีครับ อันนี้ใช้หอกเป็นต้นพาที่มีอัตรา critical สามสิบหก นะครับ แต่ว่ามัน base attack มันต่ำเนาะ ก็โดยรวมของเราจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด หนึ่งหกหนึ่ง นะครับสำหรับอัตรา cri แล้วก็ ความแรง cri ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test เจ้าหอกรักชาติกันนะครับ Lithic Spear นะครับ หรือเรียกกันแบบ บ้านๆเนาะว่าหอกรักชาตินะครับ คือจะเป็นหอกที่แบบต้องเป็นตัวละครในทีม Liyue ถึงจะแรงๆนะ ก็มาดูกันนะครับ ตัวหอกเองเนี่ยมี base attack ที่ใช้ได้นะครับ ห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็พลังโจมตีอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็เดี๋ยวออกมาดู stat กันพอใส่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมใส่ในทีมทั้งหมดอ่ะสี่ตัวนะครับ อันนี้เรามาดูเรื่องของ cap ของการอ่ะใช้ตัวละครครบทั้งสี่ตัวก่อนนะครับ คือ stack สูงสุดเลยเนาะ stack สูงสุดนะครับทำได้พลังโจมตีเป็น สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สองพันหนึ่งร้อย อัตรา cri ได้ สี่สิบเก้า แล้วก็ความแรง cri หนึ่งหกหนึ่ง อ่ะข้อดีของหอกอันนี้เวลาผมเอามาเทียบกับหอก Battle Pass เนี่ยก็คือว่า artifact เราใช้เซตเดิมได้เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย นะครับในขณะที่ถ้าเป็นหอกอันอื่นอย่างเงี้ยสมมุติถ้าจะเอามาเทียบกันนะมันเทียบตรงๆยากนะครับ เพราะว่า ตัว artifact มันต้องปรับแก้เนาะคือตัว artifact มันต้องปรับแก้นะครับ แบบนี้คือมัน test กันได้แบบง่ายดีนะครับ มาดูกัน ก็อ่าเมื่อกี้หอก พี พี ได้ cri อยู่ที่เท่าไหร่นะ น้อยกว่านิดเดียวอะนะครับ เช็คนิดนึง อ่าห้าสิบแปดนะครับ น้อยกว่าประมาณก็ไม่นิดฮะสิบเปอร์ <laughs> น้อยกว่าประมาณเกือบสิบเปอร์เนาะอ่า อันนี้เหลืออยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า นี่คือเป็นตัวละครครบสี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูความเป็นไปได้ก่อน อันนี้คือเราใช้ทั้งหมด สี่ ตัว ซึ่งในในสถานการณ์จริงเนี่ย น่าจะเล่นได้แค่ประมาณแบบ สองถึงสาม ตัวแค่นั้นเนาะ เผื่อใครอยากจะ burst damage ด้วยการใส่พวกเบนเน็ตอะไรเงี้ย ใส่เบนเน็ตหรือใส่ตัว heal อย่างบาบาร่า ใครที่ไม่ได้มีฉีฉีอะไรแบบนี้ ตีให้ว่าเราน่าจะมีสักประมาณแบบ สองสาม ตัวเนาะในสถานการณ์ปกติ แต่คือถ้าใครทำสี่แบบนี้จริงๆมันก็ฝืนๆทำได้นะครับ เออครบสี่เพื่อเอา stack damage สูงสุดจากหอกอันนี้ นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดู damage กันครับว่าใช้หอกอันนี้แล้วจะใช้ ultimate ได้แรงขึ้นแค่ไหน
岩山八九。
ปึ๊บยิงเอาหนังสือ buff แล้วก็ไป
天理チョーク。
อ่าเก้าเก้านะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เลยนะครับ อันนี้คือที่ stack เต็มนะครับ คือแรงมากๆนะครับ ไม่ได้กินอาหารอะไรนะครับ
難攻不落。
มี คือถ้าหนิงกวงผมอัพมาหน่อย ผมแบบวางผ้าม่านวิ่งผ่านผ้าม่านนี่คือขึ้นแสนแน่นอน นะครับ ถ้าติดเคสนี่คือขึ้นแสนแน่นอนเนาะ นี่ผมไม่ได้อัพหนิงกวงไม่ได้มีอะไรมา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความต่างนะครับ แปดหมื่นสี่พัน กับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เออ นี่คือแบบความเป็นไปได้เรื่องของการทำ stack เต็มด้วยนะครับ อันนี้ stack เต็มเนาะ ก็อ่าเดี๋ยว warp นี้ก่อนปุ๊บ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเทียบเรื่องการลด stack ให้นะครับ ลดตัว stack ของตัวหอกเนี่ยให้เหลือสักสองแม้เอาแบบฟิตๆนะครับ ตัวของปู่เองแล้วก็อาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแถมมาตัวหนึ่งเนาะ เอาแบบสถานการณ์ใช้งานจริงก็คือ สองถึงสาม นะครับ มาดูว่าถ้าใช้ สอง จะเทียบกับหอก Battle Pass ได้ดีประมาณไหน ก็เดี๋ยวเราใส่ตัวจาก Mondstadt ไปเลย อ่ะ เอาคายะก็ได้
楽しみだな。
แล้วก็ไปอีกดี ผีไม่ได้นะครับ พยายามจะหาตัวน้ำแข็งที่มันมาจาก Mondstadt อ่ะอันนี้
狩り開始。
เออเดี๋ยวผมไปแปะน้ำแข็งหน่อยครับ เอา critical นะ อ่ะ
流通のために作られた船は港に止まる。
ประมาณนี้เนาะ ทีนี้มาดู damage ที่หายไปกันครับ ก็เหลือ สองพัน ถ้วนนะครับเมื่อกี้มันสองพันหนึ่งร้อย
この景色を堪能しようとしたが、
หน่อยๆเนาะ แล้วก็อัตรา cri จาก สี่สิบเก้าเหลือแค่
旧友はも
สามสิบห้า นะครับ
う、いつか。
หายไปเยอะ หายไปเยอะนะครับ เนี่ยมีผลมากๆนะครับ เรื่องของการที่เอาตัวละครเข้ามาเยอะๆ มีผลในแง่ของเรื่องของ critical ด้วย อันนี้คือฝืนๆเลย สอง ตัวนะครับ เอาแค่ สองแล้วกันนะครับ คิดว่าถ้าถ้าตัวเดียวเลยเนี่ยคงไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ เอาสัก สอง เพราะถ้าเป็นตัวเดียวเนี่ย critical เราจะหายไปอีก เจ็ด เปอร์นะครับ ลุ้นยากมากๆแล้วนะครับ เจ็ด เปอร์ลุ้นยาก ถ้ามีสัก สาม ตัวเนี่ย critical มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง มันก็ยังได้ลุ้นอยู่นะครับ เออ ประมาณนี้เนาะ ก็สัก สองถึงสาม จากนี้มาดู damage กันครับว่า สอง ตัว ถ้าเราเล่น สอง ตัวล่ะ เออ damage เอาไปเทียบกับ ของ Battle Pass ที่มีค่า critical ที่ค่อนข้างสูงเนี่ย มันจะได้ประมาณไหนนะครับ
こいつはどうだ？天道、ここにあり。
อ่า อันนี้คือ stack สองนะครับ
岩山八九。
ก็ยังแรงอยู่นะครับ ถ้าติด cri นะครับ อันนี้คือมันจะติด cri ยากนิดนึงตรงที่ เจ้า cri rate เราต่ำนะครับ นี่คือ cri rate สามสิบห้า แล้วก็ผมอัดเป็นน้ำแข็งสองมาเนาะ เพื่อเพิ่มนิดนึงนะครับ เพิ่มน้ำแข็ง สารพองน้ำแข็งไม่ได้มีผลต่อ damage เนาะ แค่ช่วยให้ติด cri ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ จาก เก้าหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม เหลือประมาณ เก้าหมื่นสองพัน หรือเปล่า สมาธิสั้นด้วยช่วงนี้ เออ ตัวเลขน่าจะเห็นไปแล้วเมื่อกี้ ก็คืออันนี้ต่อให้เหลือแค่สองตัวมันก็ยังแรงอยู่นะครับ ด้วย Attack
この景色を堪能しようとして
นะครับเออ คือพลังโจมตีมันค่อนข้างเยอะกว่าของตอนที่ใช้ Battle Pass ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ
旧 友はもういない。
แล้วก็อ่ะ
いつか。
เดี๋ยวลดออกหมดเลยนะครับ ให้ดู stat แบบเริ่มต้นไปเลยแล้วกัน แต่ไม่แนะนำให้เอาไปใช้งานจริงนะครับสำหรับเล่นตัวเดียวเนี่ย เพราะว่า cri rate มันต่ำมาก นะครับ พอ cri rate มันต่ำมากๆเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคนะครับ อ่า ปึ๊บ พอตัวเดียวเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับหายไปแบบเป็นร้อยเหมือนกันนะ เออ พอตัวเดียวนะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ พลังโจมตีแล้วก็ cri rate ยี่สิบแปด นะครับ คือมันหายไปเยอะ มันอยู่ในจุดที่เล่นยากแล้วนะครับ ก็ถ้าใช้หอกนี้คิดว่าต่ำๆก็ควรใส่ตัวละครที่มาจาก Liyue เนี่ยให้อยู่ในทีมเนี่ยสัก สองสาม ตัวเนาะ ถ้าทำได้ก็คือสามนะครับ สามถึงสี่ ไปเลย ถ้าทำได้นะครับ ช่วยได้เยอะ เรื่องของพลังโจมตี เรื่องของอัตรา cri นะครับ ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นหอกสี่ดาวอีกอันนึงที่ค่อนข้างดีนะ ถ้าถามผมนะครับ ดีมากๆอีกอันนึงนะครับ แรงอยู่ ทีเนี้ย สำหรับหอกสี่ดาวเนี่ย เรื่องของ อาวุธอันไหนที่ดีที่สุดเนี่ย top tier ก็คงไม่พ้น Black Cliff นะครับ แต่ถ้าเทียบกับอันเนี้ยผมว่าสู้ได้ อันนี้มันสู้ได้ด้วยเงื่อนไขครับ เงื่อนไขคือถ้าเราทำ stack ได้เต็มมันแรงมากเลยนะ ถ้าทำ stack ได้เต็มมันแรงครับ ส่วนของ Black Cliff เนี่ย มันก็มีเงื่อนไขเช่นกัน Black Cliff มันเป็น cri damage นะครับ cri damage สูง อัพเต็มเนี่ยได้ ห้าสิบห้า ก็จริง แต่ cri rate เราจะต่ำ ทำให้ Artifact ถ้าถ้า Artifact ชิ้นสุดท้ายไปใส่ cri rate เนี่ย ผมคิดว่า stat โดยรวมมันก็จะคล้ายๆกันอยู่ดี นะครับ มันจะคล้ายๆกันอยู่ดี เผลอๆอันนี้น่าจะแรงกว่าด้วย เพราะว่ามี Attack ที่สูงกว่าจากออฟข้างล่าง นะครับ จากออฟข้างล่าง จากของ Black Cliff คือเงื่อนไขเขาแบบ มันต้องฆ่าศัตรูให้ตายก่อนนะเออ ต้องจัดการศัตรูให้ตายก่อน สำหรับการตีบงตีบอสเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ถ้าไปตีบงตีบอสเนี่ยเราฆ่าให้ตายก่อนไม่ได้ไง มันต้องตีแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นหอกที่ดีนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูอีกทีนะครับ ว่าแบบใครที่แบบเปิดตู้อาวุธแล้วมัน หลุด rate ไม่ได้ของที่เราอยากได้จนได้อันนี้มาขัดเต็มๆเนี่ยเออใครจะอัพมาเล่นมาใช้ไหมสำหรับตัวละครสายหอกที่จะมาในอนาคตอีกเนี่ยนะครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับก็ลองตัดสินใจกันด้วยตัวเองส่วนถ้าถามผมมันคุ้มนะครับ ถ้าถามผมมันคุ้มแน่นอนครับถ้าเราใส่ได้ถึง สามถึงสี่ ตัวในทีมนะครับถ้าเราใช้ตัวละคร Liyue เนี่ย สามถึงสี่ ตัวขึ้นไปเนี่ยมันได้ crit rate ที่สูงแล้วก็ attack ที่สูงครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ damage เป็นที่น่าพอใจหรือบอกไปตัวละครของผมนะครับนี่ skill ประมาณนี้ ulti อยู่ที่เลเวลเก้านะครับยังไม่เต็มนะครับถ้าอัพเต็มก็จะเพิ่มได้อีกหน่อยเนาะเออไอเจ้า Planet Before เนี่ยเลเวลเก้านะครับอ่า skill วางเกาะปักเสาเนี่ย เลเวลเจ็ดนะครับเออ stat ตัวละครผมก็ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจอยู่นะครับเออเจ้าหอกรักชาติหรือว่า Lithic Spear นี้นะครับว่าคุ้มค่าแก่การบวกเอามาใช้หรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันอันนี้เป็นระดับขัดเกลาห้านะครับคือขัดเกลาเต็ม ไอตอนหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยไม่ได้ลองผมอัดห้ามาลองทีเดียวเลยนะครับเออคือขัดห้าเต็มๆไปเลยครับตอนเปิดหาตัวอาวุธอยู่มันก็แบบแอบหัวร้อนหน่อยๆมันได้แต่อันนี้ออกมา ไม่ได้หอกห้าดาวมาสักทีครับได้แต่อันนี้ก็เลยขัดเต็มแล้วก็บวกมาเล่นทีเดียวเลยนะครับก็ เท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะนะครับก่อนจากกันไปฝากร้านสปอนเซอร์นะครับลิงก์ด้านล่างนะครับใครจะเติมเงินเติมเกมร้าน
この景色を堪能しようとして。
The Hunt Shop เติมเงินเติมเกมราคาถูกปลอดภัย
急流はもう
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีใบเสร็จให้ทุกการใช้จ่ายนะครับไปใช้บริการได้บอกว่ามาจากช่องของผมได้รับส่วนลดเป็นพิเศษด้วยนะครับไว้ยังไงเจอกันใหม่อีกทีโอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
いつか。